บ้านของเราไม่เจอเลยกูสารตาม G P S หรือว่าเรากินเบียร์แล้วเรา,มาเมาวะเออช่างมาันเถอะโทรหาเมียดีกว่าเอ,อ๊แต่วันนี้เราไม่ได้กินเบียร์นะเราแค่เดินไปมุ่มั่วอ่าช่างมาันเถอะโทรหาเมียดีกว่าฮัลโหลครับเมียโฮ้ย เขมาจะมาแล้ววะเนี่ยมึงรู้ไหมว่ากูทอะไรอยู่เดี๋ยวกลับบ้านมามึงโดนเนี่กูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปซื้อของแล้วกลับมาตอนเที่ยงตอนนี้มึงโดนสิว่ากี่มองแล้วเหุ้ตาโดูอึกลับบ้านมามึงโดนเนี่กูไม่โทรแล้วและวันนี้กูจะไม่กลับบ้านมึงแน่ใจนะ ันเสียงเมียกูนี่วะว่าแต่กูได้ยินเสียงมันได้ยังไงวะกูวางสายไปแล้วนี่วะกูอยู่นี่ตัวเองตัวเองอย่าฆ่าฉันนะฉันไม่ฆ่าหรอกนะเมื่อกี้ฉันแค่เล่นโอ้ยตกใจหมดที่หลังอย่าเอาแบบนี้อีกนะเวลาเมียดาทีไรคิดหนักทุกที เออนะงั้นเรากลับบ้านกันเถอะพวกแกจะไปไหนเอ้าวพวกเราก็จะกลับบ้านไงว่าแต่เกมใครเนี่ยชั้นหนึ่งไอง้เอ,เอ,อเาวฟางมันอยู่ไหนฉันจะต้องตามหามันให้เจอ ได้วะเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกเหมือนตอนนั้นกําลังเดินอะไรสักอย่างแล้วก็มาวัดที่นี่เลยแต่ที่นี่มันเป็นที่สําหรับให้เราเต้นแล้วก็มีความสุขนะเพื่อนว่าแต่เราเข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราตายแล้วไปบ้าไม่ใช่ถ้าเราตายเราก็ต้องตกนรกหรือไม่ก็ขึ้นสวรรค์สิ เออจริงหรือว่าเราจะฝันวะเออก็ไม่แน่นะแต่ตอนนั้นกูรู้สึกว่าเหมือนโดนใครต่อยหน้ามาจริงเหรอวะเพื่อนส่วนของกูนี่เหมือนลกอะไรมาสักอย่างอะแล้วพยายามจะเอาไปให้ใครก็ไม่รู้อะฮะจริงเหรอวะเพื่อนเออจริงกูจำได้แล้วพวกเรามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร กูว่าฝันชัวๆวแล้วเราจะออกจากฝันนี้ยังไงวะเอ่มแปบ๊บหนึ่งนะจะทำยังไงถึงจะออกจากฝันนี้ได้นะคิดก่อนมึงคิดนานจังวะเฮ้ยอย่าเพิ่งกวนกูต้องใช้สมาธิเฮ้ยเพื่อนกูคิดออกแล้วอ่ะบอกมาเลยว่าต้องทำยังไงกูเคยดูกระตูเรื่องหนึ่งเว้ย แล้วถ้ามันเป็นความฝันจริงๆงมือลองอ่านหนังสือสิถ้าอ่านหนังสือออกแสดงว่านี่ไม่ไม่ใช่ความฝันแต่ถ้ามึงอ่านหนังสือไม่ออกนะแปลว่านี่คือความฝันและทางที่จะออกก็คือมึงลองพูดคำสั่งอะไรก็ได้อ่ะให้เจ้าพวกนี้หายไปเฮ้ยน่าสนใจว่ะงั้นมึงก็ลองดูเผื่อมันจะเป็นจริงอ่าโอเคโอเค อ่าไอเจ้าพวกนี้จงหายไปซะเอ๊ะที่นี่ที่ไหนเข้าวฟางเอ๊ะทำไมมันเงียบอ่ะไอแดงเฮ้ยไ,ไม่มีใครตอบกลับแล้วถ้าเป็นข้าวเหนียวไอหมูปิ้งไอ,ไอข้าวฟางนั่นมึงใช่ไหม ใช่ใช่กูคือข้าวฟางแล้วมึงอยู่ไหนมานี่ไอ้ข้าวเหนียวไอ้หมูปิงสรุปมึงจะมาหรือไม่มาไอ้ข้าวฟางสรุปมึงจะมาไหมถ้ามึงไม่มากูมีชื่อพ่อมึงเป็นตัวประกันยุดยุดยุดเดี๋ยวกูมาเองม,มึงก็รีบมาสิ แป๊บหนึง่งกูเข้าห้องน้ําอยู่ฮะแถวนี้มีห้องน้ําด้วยเหรอมืดจะตายมืดบ้าอะไรเล่าเราอยู่ในห้องไอ้เข้าฟ้างแล้วนี่มันคือห้องอะไรก็ห้องหมอผีไงอ่อแกไม่ใช่เข้าฟางใช่ไหมแกคือผีใช่ไหมไม่ใช่กูก็เข้าฟางเพื่อนมึงไงจำไม่ได้เหรอ กูไม่เชื่อนั่นคือข้าวฟ่างตัวปลอมข้าวฟ่างตัวจริงของกูมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะถ้ามึงไม่เชื่อมึงลองลืมตาสิแล้วมึงจะรู้ฮะลืมตากูลืมตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอลืมอะไรมึงยังหลับตาอยู่เลยจริงเหรอวะเนี่ยงั้นสามสองหนึ่งตุ๊กแอ้าวข้าวฟ่างเองอยู่ไหน ก็อยู่ข้างหน้าเองนีง่ไงเออโอเคในที่สุดก็เห็นแกสักทีใช่แล้วแต่ว่ากูมีเรื่องจะถามมึงหนึ่งเรื่องอะ่ะคืออะไรวะผู้หญิงข้างหลังมึงอะ่ะมึงไปเอามาจากไหนฮะผู้หญิงนั่นแหละมึงไปเอาผู้หญิงมาจากไหนอ๋อผู้หญิงคนนี้มันคือนางฟ้า จริงเหรอโอ้โหมึงนี่โคตรเก่งเลยว่ะจับนางฟ้าได้ถ้านายคิดว่าเก่งนายน่าจะคิดผิดนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะฉันแค่หลอกมันเองว่าควันหายควายหันแล้วมันก็สลบไปเลยเออดีแล้วจับง่ายอย่างเงี้ยว่าแต่เราจะจัดการกับมันยังไงดีอ๋อเรื่องนั้นกูรู้แล้วทำยังไงวะ มึงไปเอาไฟแช็กกับระเบิดมามึงจะระเบิดนางฟ้าเหรอกูมีความคิดที่เลิศกว่านั้นอีกไปเอามาก่อนโอเคได้เฮ้ยทำไมไม่ตื่นสักทีเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นาะ ฉันก็คือคนที่จับแกามาายัางไงล่ะแล้วจับฉันมาทำไมถ้าอยากรู้ก็มองไปตรงเทรตรงนั้นสิพวกแกคิดจะทำอะไรฉันหรือเปล่าเออนะ่าไปนั่งก่อนเดี๋ยวก็รู้ใช่ไหมเพื่อนใช่ได้ยินอย่างที่เพื่อนฉันพูดไหมได้ยินเพราะฉะนั้นไปนั่งซะ แล้วยังไงต่อโอเคทีนี้ลายก็ไปหยิบไฟแช็กมาเนี่พวกแกคิดจะทำอะไรเนี่ยเออนะเดี๋ยวก็รู้อา้าวไลไปหยิบไปเช็กมาโอเคตกลงพวกแกจะทำอะไรลองหลับ ดูสิแล้วจะรู้โอเคก็ได้ทำจิตให้สงบเอ๊ะทำไมมันเงียบจังงั้นเราลองทำจิตและลองฟังเขาซิว่าเขาพูดอะไรเฮ้ย <Hey, S 1> เพื่อนฉันได้ไปเช็คมาแล้วโอเคดีมากแล้วเอาไงต่อวะเอาแบบนี้เว้ย อ๋อโอเคพอนะสมสองหนึ่ง1ไมมันมีเสียงน้ำไหลได้ววะเนี่ยหรือว่ามันจะทิ้งเราแล้วให้เราจมน้ำวะ ไรกันแน่เอาล้วนะสามสองหนึ่งจะเอ๋เกทํทำอะไรฉันเนี่ยไม่ต้องรู้หรอกรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์เอาล่ะเพื่อนนายทำตามอย่างที่ฉันบอกนะได้สิเพื่อนเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองเอาล่ะสามสองหนึ่งพยา